ฮัลโหลฮัลโหล คิดถึงจังเลยอยากจะไปหา ทำไมน้ำมันขึ้นราคาโอ้ยสำหรับเสี่ยไม่ใช่ปัญหาหนูก็รู้ เสี่ยอยากไปหานะ อยากจะเจออยากจะเจอ เดี๋ยวเสี่ยโทรหาใหม่นะจ๊ะจุบุจิบีนะ สวัสดีทุกคนผมเสี่ยปุ้มเปรมศักดิ์สันติวัฒนาเองครับคุยอยู่กับหวานใจอุ้ยน้องเนี่ยเขาหวงเสี่ยมากรักเสี่ยมากเสี่ยอยากจะไปหาเป็นห่วงบอกว่านี่เมื่อเช้าน้ำมันกลุ่มเบนซินขึ้นมา80 สตางค์ไม่อยากให้เสี่ยเติมน้ำมันมันแพงโอ้ระดับเสี่ยบอกเลยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหัวใจมันเรียกร้องอยากจะไปไม่พอยังไม่ยอมให้ไปบอกว่าเสี่ยช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกขับรถมาระหว่างทางอันตรายอุ้ยรักมากห่วงมากก็อย่างนี้นะ เนื่องจากว่าอากาศบ้านเราตอนนี้นะลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันทำให้ไทยเรามีฝนบางพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนเยอะกว่าภาคอื่นๆยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ไปดูกันต่อสิถ้าเกิดว่าเสี่ยเนี่ยจะพาน้องเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดขับรถไปตรงไหนต้องระวังฝนไปเริ่มทางภาคเหนือสำหรับภาคเหนือมีฝนได้ 20% ของพื้นที่แถวแม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคอีสานมีฝน 30% ของพื้นที่มีฝนได้ที่ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝน 30% ของพื้นที่แถวอุทัยธานีลพบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนเยอะ 60% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักที่ฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรเช่นเดียวกับภาคใต้มีฝน 60% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับ พื้นที่ไหนมีฝนตกหนักเดินทางด้วยความระมัดระวังแต่เอาเข้าจริงๆ <laughs> ถามเสี่ยกังวลไหมเรื่องเติมน้ำมันก็กังวลนะมันก็เติมเยอะถึงแม้ว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เติมบ่อยๆมันก็เครียดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นมันน้องหนูของเสี่ยนี่ซ้อนท้ายใครไปเฮ้ยกอดเอวใครเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่บอกเป็นห่วงกลัวเติมน้ำมันแพงเป็นห่วงกลัวฝนตกขับรถอันตรายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสี่ยต้องขอไปเคลียร์ก่อนไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้ต้องเคลียร์หวานใจของเสี่ยสวัสดีนะทุกคนทำงี้ได้ยังไง รับสายสิ ตัดสายทิ้งทำไมอ่ะ ว้ายรับสายเสี่ยสิ